จ้ามาจ้าสุกี้ค่ะ มาใส่ซอสก่อน สีลาซา มื้อนี้ได้ลูกชิ้นนะคะ เป็นสุกี้ลูกชิ้นนะคะตอนนี้ไปได้ลูกชิ้นอ่ำสุกี้ชาบูมานะคะ จากร้านไทยนะจ๊ะ นี่เธอ คน มันจะเป็นลูกชิ้นรวมนะคะแบบลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเต้าหู้ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่จั่งซี้แหม นี่ วุ้นเส้นจีนนะคะ อร่อยมากเหนียวนุ่มเส้นไม่ขาด มา อืม so good อร่อยมาก ใส่ไข่ด้วย ผักมีบล็อกชอย มีคะน้า มีกะหล่ำแล้วก็ต้นหอม อืม อือหือ so good.
Is something burning?
No, just rice.
Relatively astonished by megaprojects that almost seem impossible.
อากาศหนาวๆสดอย่างหอนๆมีแห้ง
Construction projects into the unimaginable innovations. This documentary take you inside the most
อืม พันท้ายนรสิงห์สุกี้กินจั่งใดก็แซ่บ ผู้ใดมียี่ห้อใดแนะนำแหน่เด้อค่ะ ใครอยู่ต่างประเทศยี่ห้อไหนอร่อยแนะนำหน่อยค่ะ กำลังเริ่มเรียนเริ่มเรียนหัดต่อเล็บ ต่อยังไม่เนียนเท่าไหร่นะ ยังเลือกใส่เล็บบบ่ตรงเล็บเท่าใดบ่ตรงใส่ เรียนรู้ออนไลน์ไปก่อนนะคะ กลับไทยเดี๋ยวจะไปเรียนอยู่ในโรงเรียนเอา สามีนางสิให้แต่เรียนอยู่นี่นะคะ แต่นี่ก็เลยว่าบ่อยากเรียนอยู่นี่เพราะว่า ภาษาเราบ่ค่อยรู้เรื่อง เราอยากฟังเขาให้รู้เรื่องว่าเขาอธิบายว่าหยังซี้นะ เรียนอยู่นี่ค่าเรียนก็แพง ฉันก็เลยว่ากลับไทยฉันสิไปเรียนอยู่ไทย อยู่นี่ค่าเรียนคอร์ส basic ก็คือ พันกว่าเหรียญ สามสี่หมื่นโคตรแพง เงินบ่แม่นปัญหาแต่ภาษานี่แหละ งูๆปลาๆได้อยู่แต่นี่บ่ได้เก่งภาษาอังกฤษเด้อแต่ฟังสามีรู้เรื่องอยู่ แต่ถ้าให้ไปเรียนจั่งซี้ก็คือสิแบบว่า ก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าอยากฟังเขารู้เรื่องนะ เวลาอาจารย์สอนอธิบาย อืมอันนี้น่าจะเป็นปลาเต้าหู้ อืม อร่อย จะอยู่ในซาบูบานเท่าไหร่ อร่อยมาก อืม ลูกชิ้นปลา อืม อืม อันนี้เป็นแบบจังเสียเป็นเกลียวๆอืม ลูกชิ้นเซตนี่แซ่บ อืม อร่อยทุกอันเลย เป็นลูกชิ้นเซตฮอตพอตนะคะ
On November eleventh, twenty twenty, are the fastest accelerating vehicles on the planet. They're so fast that they go from zero to sixty before they even travel one lane.
อื ม
Over eight G's of acceleration. That is stupidly.